สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการแอบปรับตัวละครนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าต้องเรียกว่าเป็นการ buff นะครับของน้องมามิกะหรือก็คือตัวละครตัวนี้นะครับผม ที่มีชื่อว่า Magical Ribbon น้องเนี่ยถูกแอบปรับมาโดยที่แอดมินเขาไม่ได้แจ้งอะไรให้ทราบเพราะว่าไม่มีอัปเดตออกมานะผมแถมไม่แถมไม่พอตัวละครใหม่ก็ยังไม่ออกมานะฮะก็คือตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ที่ประมาณบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงของวันวันเนี้ย แล้วก็ยังไม่มีการอัปเดตตัวละครใหม่มาแต่ว่าเขามีการแอบปรับตัวละครของน้องมามิกะนะครับผมซึ่งตัวน้องเนี่ยถูกลดนะครับถูกลดจากจำนวนการวางลงนะผมจากสี่เหลือสามตัวแล้วก็ damage เนี่ยถูกเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิมนะผมทั้งระยะแล้วก็ทั้งค่าวางแต่ว่าอีกหนึ่ง skill ที่น่าสนใจที่ถูก buff เข้ามานะผมนั่นก็คือ skill กดของน้องตัว Magical Space Sphere นะครับผม อันเดิมเนี่ย ของน้องมันจะเป็นทำอ่าทำ damage ที่ เจ็ดสิบห้า เอ็ม ใช่ไหมครับผมแต่ว่าปัจจุบันน้องถูกเปลี่ยนแล้วครับผมให้กลายเป็น สองร้อยห้าสิบ เอ็ม แล้วก็ ยังสามารถเพิ่มได้สูงสุดตามจำนวนการวางที่หายไปจาก trait ก็คือนิสัย นั่นก็หมายความว่าถ้าสมมติว่าเราใช้เป็น buff ของ ที เอช โอ เนี่ยจากเดิมน้องวางได้สามน้องน้องจะวางได้แค่หนึ่งตัวใช่ไหมมันหายไปสองแสดงว่ามันมันมันจะได้เพิ่มอีก ห้าร้อย เอ็ม กลายเป็นสามารถ nuke ได้สูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม นี่แหละ มันกลายเป็นว่ามันโกงมากๆแล้วได้รับ buff damage เข้ามาอีกเลยทำให้จากเดิมเนี่ยใครที่สุ่มไอ้นิสัยเป็น Streamliner แบบของผมไว้อะก็ถ้าถ้าถ้าจะเอาน้องมาเล่นให้คุ้มที่สุดอะแนะนำว่าเปลี่ยนเป็น ที เอช โอ ดีกว่าครับผม <laughs> บอกเลยครับผมว่าจะกลายเป็นขี้โกงมากๆแล้วใครที่ใช้ ที เอช โอ มาก่อนเลยก็คือดีใจด้วยครับผมคุณเดาอนาคตของเกมได้แต่สุดยอดมากนี่ครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะไปรีวิวให้แบบไวๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครนี้ผมเคยรีวิวแบบพวกท่าโจมตีต่างๆไปในคลิปรีวิวของน้องแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแบบไวๆนะครับผมไม่เอายำๆช้างน้อยแล้วเอาไวๆแทน <laughs> ต้องบอกเลยว่าผมว่าเก่งเก่งจริงๆตัวของน้อง แล้วยิ่งเป็นธาตุไฟอีกด้วยเนี่ยโอ้โหตัวธาตุไฟอีกแล้ว เอาไปเล่นได้เลยนะครับ แต่ใครที่ได้ใครที่ได้เป็น Streamliner มาก็ไม่ต้องเสียใจนะผมก็สามารถใช้เป็น Streamliner ได้เหมือนกันเพราะว่าสามารถหยิบน้องไปต้นเกมได้เหมือนเดิมนะครับผมค่าวางแค่พันเจ็ดเองด้วยถ้าเราใช้เป็น ที เอช โอ นะผมเห็นไหมครับผมว่า เห็นไหมครับผมว่าค่าวางมันจะจะกลายเป็น หกพันสามร้อย มันจะจะทำให้ไม่สามารถวางต้นเกมได้นะครับผมโอเค อ่ะอันนี้เป็น buff ที เอช โอ นะครับ damage อยู่ที่แสนสองนะครับผมระยะการโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วก็ cooldown การโจมตีสามวินะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูแบบเต็มๆนะครับผม ที่อัปเกรดเต็มนะครับจะจะมี damage อยู่ที่ เจ็ดจุดสองหก เอ็ม นะครับผมแบบ no buff นะมีแค่ leader buff แล้วก็ระยะ สองร้อยเจ็ดสิบแปด การโจมตีหกวินะครับผมแล้วก็ skill กดอย่างที่บอกไปว่ามันจะเพิ่มขึ้นได้ตามจำนวนของที่มันหายไปซึ่งตอนเนี้ยมันหายไปสองใช่ไหมมันน่าจะกลายเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม เดี๋ยวผมจะอัญเชิญบอสที่มีเลือดประมาณ หนึ่ง บี มานะครับผม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเชิญบอสเลือดเลือดหนึ่ง บี มานะแล้วผมจะให้จะให้ดูว่ามันอันนี้จริงๆครับผมมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเปลี่ยนจริงๆนะฮะ ให้เป็น stop ก่อนโอเคอามุแล้วก็ buff ไป ปึ้ง ปึ้งนะครับผมแล้วก็ตัวของเซนคู อัพเข้ามาจากนั้นก็ตัวของไอโนโคจิ ปึ๊บแล้วก็คีรัวมาเพื่อมา boost damage ให้ได้สูงสุดนะครับผมเอาเท่าที่ทำได้ไปเลยปึ้ง โอเค ที่ damage สูงสุดที่ทำได้นะครับผมเอาแบบรวมทุกอย่างรวมขี้รัวนะก็คืออยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสามแปด เอ็ม นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีขี้รัวก็คงอยู่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่า M อ่ะ ก็ถือว่าแรงนะครับผมสี่สิบ กว่า M เนี่ยแล้วก็มาดูกันว่า skill nuke ของน้องอ่ะมันทำได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ M จริงๆไหมนะผมเดี๋ยวผมขอเชิญบอสมาเพื่อให้น้องเก็บ damage ตัวเองก่อนนะ ปึ้งเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันจะใช้ total damage ในการโจมตีนะครับผม ตูม อย่างที่บอกไป passive ของน้องเนี่ยมันก็ยังคงเป็นการ เรียกว่าอะไรอะ charm ทะลุ resist อยู่แล้วก็ตี critical อาจจะไม่ได้แบบแรงเวอร์บุ้มบั้มแต่ก็พอใช้ได้ผมเห็นไหมโอเคตอนนี้น้องมี damage หนึ่ง บี แล้วเดี๋ยวผมจะให้น้องหยุดการโจมตีก่อนนะ stop ก่อนแล้วก็ทีนี้ผมจะอัญเชิญสปาร์ออกมานะครับผม มันจะต้องเหลือ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับถ้าสมมติว่าถูกต้องตามที่เราคิดนะครับผมปึ้งเห็นไหมฮะ เหลือ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม เป๊ะๆนี่แหละครับผม มันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ nuke แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่า คนรู้ไหมครับผม ปัจจุบันน้องยังไม่โดน nerf ในหอ <laughs> ทุกคนทราบใช่ไหมล่ะครับผม น้องยังน้องยังไม่โดน nerf ในหอฮะแล้วบอสในหอไม่มีบอสตัวไหนที่เลือดเกิน หนึ่ง บี ครับผม <laughs> ขนาดตัวของโอบิโตะยังแค่ แปดร้อย เอ็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถวางน้องแล้วก็เอาน้องไประเบิดบึ้ม คิดเตะ แล้วประเด็นคือน้องต่อให้ใช้ ที เอช โอ น้องอัพถูกครับผม ทุกคนดู อันนี้ เดี๋ยวผมจะอัพเต็มให้ดูแล้วเอาไปคูณสองนะผมอ่ะนี่คือราคาขายนะครับผมคือ แปดหมื่นเก้าพัน ถ้าเราเอาไปคูณสองเนี่ยผมจะตีเป็น เก้าหมื่น เลยนะก็คือ แสนแปด อัพแค่แสนแปดอะ ใครไม่มีกิลกาเมสก็คือใช้ได้อยู่นะตัวเนี้ยเราแค่หา element ไปแทนอะ ไม่ต้องไปทำกิลกาเมสเลยครับผมแค่หยิบน้องมาแล้วก็ เอามาใส่ ที เอช โอ ให้อะ ก็ค่าวางของน้องพอๆกับกิลกาเมสเลยกิลกาเมสมันอยู่ที่ประมาณหก หกแสนหกใช่ไหมของน้องก็คือ ไม่ใช่เดี๋ยวขอไว้ผมกิลกาเมสค่าวางถ้าถ้าเกิดเราอัพเต็มมันจะอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย ของน้องอยู่ที่ หกพันสามร้อย ก็ถูกกว่าแต่ว่าข้อเสียของน้องก็คือน้องก็ไม่ตี element เหมือนเดิมแต่ว่า แล้วทำไมอะ กิลมันตอนนี้มันปรับมันก็วางมันก็ไม่ตี element นี่แล้วก็มาใช้น้องได้เลยผมแต่ไม่พอเราสามารถเล่น combo กับทีมอามุเลยด้วยซ้ำได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ให้อามุเนี่ยมันมี nullify ให้ผมก็คืออย่างที่บอกไปมีร่างสีฟ้าแต่ว่ายังไงตอนเล่นคิวเราเราก็ต้องหา element มาต้นมาต้นเกมมาช่วยอยู่แล้วเราก็สามารถใช้เป็นน้องแทนไปได้เลยครับผม ฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าน้องกลายเป็น meta หอณตอนนี้เลยครับผม ใช้ลงหอได้เลย ไม่ต้องไปปั้นกิวให้เหนื่อย แค่สุ่มให้ได้น้องแล้วสุ่ม ที เอช โอ ให้เท่ากับ easy หอคอยแล้วครับผม เพราะว่าน้องเป็น heal ด้วย ถึงแม้แล้วก็มีตีตีไอตัวของ critical ได้ ถึงแม้ว่าตอนวางเริ่มต้น critical น้องมันจะไม่ได้แรงอะไรมากครับผม อ๋อมันไม่มีอัตราคีลืมไปครับผม มันตีแล้วมันก็ได้คีมาเลย ลืมไปผมขออภัยด้วยมันคือมันคือการันตีคีอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยแค่อัญเชิญน้องมาน้องก็สามารถตี critical เข้าได้แล้วอ่ะ นี่ครับผม อ๋อ skill nuke ของน้อง nuke เมทัลไม่เข้านะครับผม เออ นี่ไหมเห็นไหมดูดิ ตีเมทัลเข้าแบบสบายๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะ nuke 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 เมทัลให้ดูนะ ปึ้งเห็นไหมครับผม น้อง nuke เมทัลไม่เข้านะ เมทัลนี่คือมอนเทพของเกมแหละ มีตัวละคร nuke น้อยตัวมากที่จะ nuke เมทัลเข้านะฮะ <laughs> แล้วก็ประมาณนี้ครับผม ผมบอกเลยว่าแค่เราหาตัว element มาคู่กับน้อง เราสามารถใช้น้องแทนกิลกาเมสในการลงหอได้เลยนะครับผม เก่งมากๆกลายเป็น meta ลงหอเลย ซึ่งไม่รู้จะโดนแบนไหม แต่บอกเลยว่าขี้โกงมากครับผม ไอ้ที่ว่าไม่รู้จะโดนแบนนั้นเนี่ยหมายถึงว่าต่อให้ตัวน้องไม่โดนแบนนะอาจจะโดนแบนเรื่อง skill กดไหมนี่ผมก็ไม่ทราบนะครับผม แต่บอกเลยว่าน้องขี้โกงมากๆครับ เราสามารถแบบวางน้องไปแล้วก็สแปมวางสองตัวเลยแบบเช่นสมมติแบบปุ๊บเอาน้องทำ damage ใช่ไหมแล้วบอสผมว่าเราเอาน้องไปเก็บ damage ก่อนมันใช้แค่ หนึ่ง บี ไงกิลกาเมสมันจะ nuke ได้มันต้องทำ damage สองจุดห้า บี นะครับผมน้องใช้แค่ หนึ่ง บี ก็ nuke ได้แล้วอะเราก็เอาพอเอาไปเล่นด่านของโอบิโตะใช่ไหมเอาน้องไปตีปึ้งจบ แบบว่าแบบตีปุ้มกด skill ไปแป๊บเอาบอสไม่ตุยวางน้องอีกหนึ่งตัวเลยครับผมเงินเราเหลืออยู่ละปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้น้องตีไปแป๊บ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 หนึ่งแล้วก็จบที่จริงถ้าบอสมันเลือดเหลือ สองร้อยสิบ เอ็ม อ่ะเราก็เอาตัวอื่นตีไปมันก็จบอยู่แล้วครับผมก็คือผมพูดได้เลย ตัวนี้ก็เป็น meta หอคอยตัวใหม่ครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ผมเป็นการรีวิวไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่าก็ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะสุ่มจะทำดีไหมก็ต้องต้องบอกแล้วตอนนี้ คุ้มที่จะทำมากๆแล้วก็คุ้มที่จะใช้ไต่หอมมากๆครับผมไม่ต้องมีกิลใช้น้องแทนได้เลยครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม